สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ดอกดินพาพี่น้องมาเบิ่งดอกดินฉาบฝ้านะครับ ฝ้าฉาบเรียบ หลังจากที่ยิงแผ่นฝ้านะครับ แผ่นยิปซัมแล้ว ก็ถึงขั้นตอนการฉาบ ตอนที่ยิงบ่ได้พาพี่น้องเบิ่งนะครับ ดอกดินก็เลยเอาขั้นตอนที่ฉาบฝ้า หลายคนก็คงสิว่าดอกดินไปทางใดน้อ คือบ่เห็นมาเยี่ยมมายาม ถามข่าวถามคราวนะครับ ก็ทำงานครับ จั่งซี้ล่ะครับ ก่อสร้าง รับทำบ้านนะครับ ในชุมชนหรือนอกพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงก็หมายถึงตำบลนะครับ ที่ดอกดินอยู่อาศัยนี่แหละครับ ก็รับทำตั้งแต่โครงสร้างนะครับ จนถึงเข้าอยู่นะครับ ทุกขั้นตอน งานปูนนะครับ งานฉาบก่ออิฐฉาบปูนครับ เดินไฟฟ้า ฝ้าเพดานประปานะครับ ปูกระเบื้อง ปูหินอ่อนนะครับ ทรายล้าง หลายๆ อย่าง ก็ยังฉาบบ่ทันแล้วนะครับ ฉาบแล้วไปในห้อง นี่ก็เป็นห้องโถงนะครับ ฉาบแล้วสองรอบนี่ก็จะขัดนะครับ ขัดละเอียด ขัดหยาบ ขัดละเอียดนะครับ เพื่อจะได้ความเรียบเนียนของแผ่นฝ้านะครับ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่เอาหลุมนะครับ เอาเรียบๆ ไปเลยนะครับ ก็เร่งงานว่าจะให้แล้วก่อนสงกรานต์นะครับ บ่รู้ว่าจะแล้วหรือบ่นะครับ สงกรานต์เดือนเมษานี่นะครับ ก็พยายามที่จะเร่งนะครับ ให้แล้ว เฮ็ดสองคนนะครับ <laughs> สองคนกับหลานนะครับ พากันเฮ็ดนะครับ สองคนกับหลานงงางงงางอยู่จั่งซี้ล่ะครับ ซอยกันเฮ็ด มีสองมือ ก็สิเอาเร็วกว่านี้ก็บ่ได้แล้วเนาะพี่น้องนะครับ ค่อยเฮ็ดค่อยทำไปนะครับ เหลือขั้นตอนฉาบฝ้า ส่วนทาสีก็คงสิบ่ได้ทานะครับ ก็สิปูแต่กระเบื้องให้เพิ่น ทาสีเจ้าของบ้านเพิ่นทาเอง พร้อมเข้าอยู่แล้วครับ รับทำพร้อมเข้าอยู่เลยนะครั ราคาบ้านๆ แต่มาตรฐานวิศวกรนี่แหละครับ เฮามีมาตรฐานของตัวเฮาเอง เฮ็ดเพื่อให้เจ้าของบ้านได้ถืกอกถืกใจ ครับ ถืกอกถืกใจ คุ้มค่าเงินที่จ้างนะครับ ราคาก็พอปาดนึ่งปาดแกงเนาะพี่น้อง คันภาษาบ้านๆ เฮานะครับ เขาพอไปได้ พออยู่ได้นะครับ บ่ขาดค่าแรง บ่ขาดค่าแรงก็ว่าซั่นเถาะเนาะนะครับ สิว่าขาดทุนบ่แม่น เพราะว่าบ่ได้ลงทุนนะครับ ลงแต่แรง ส่วนค่าของวัสดุก่อสร้างนะครับ เจ้าของบ้านเป็นผู้ออก ดอกดินก็เฮ็ดเอาแต่ค่าแรงตีเหมาไปนะครับ ตัวนั้นแน่ ตัวนี้แน่นะครับ หลายๆ อย่าง ไฟก็อีกราคาหนึ่ง ฝ้าฉาบเรียบก็อีกราคาหนึ่ง ปูกระเบื้องก็อีกราคาหนึ่งนะครับ ส่วนทาสีก็อีกราคาหนึ่ง ก่อฉาบก็อีกราคาหนึ่งนะครับ หรือว่าพี่น้องนะครับ ที่เคยจ้างช่างก็คงสิพอรู้ราคาอยู่เนาะนะครับ ดอกดินเฮ็ดนะครับ หลังนี้ก็มีห้องนอนนะครับ ห้องนอนสี่ห้อง หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำนะครับ พื้นที่ใช้สอยนะครับ รวมห้องน้ำนี่ 144 ตารางเมตรนะครับ 144 ตารางเมตร นี่บ่รวมด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็อีกหลายสิบตารางเมตรอยู่นะครับ ปูกระเบื้องก็คงจะใช้เวลาหลายมื้ออยู่นะครับ เพราะว่าปูสองคน ถึงขั้นตอนขัดนะครับ ฉาบด้านนอกพักไว้ก่อนนะครับ ก็มาขัดในห้อง เพื่อจะให้เจ้าของบ้านเพิ่นทาสีนะครับ เพิ่นก็เร่งเขาอยู่ แสงสะท้อนนิดนึงเด้อพี่น้องนะครับ แสงสะท้อนจากช่องหน้าต่างนะครับ ห้องก็บ่ใหญ่นะครับ ห้องก็บ่ใหญ่ พอแต่ได้เตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทีวีก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> เพิ่นอยากเฮ็ดห้องหลายนะครับ ถ้าห้องหลายพื้นที่ก็แคบลงนะครับ สี่ห้องนอน หนึ่งห้องเก็บของนะครับ หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องน้ำนะครับ รวมแล้วก็หลายห้องอยู่เนาะพี่น้องนะครับ แยกย่อยออกไปเป็นห้องเก็บของอีก ห้องน้ำอยู่ในตัวบ้าน ด้านนอกก็มีห้องน้ำนะครับ อีกสองห้องนะครับ ห้องปลดทุกข์ <laughs> ติดคอหานนั่งยองธรรมดาด้านนอก แล้วก็ห้องอาบน้ำ ส่วนด้านในนี่ก็จะติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ พร้อมกับชักโครกนะครับ ซึ่งราคาก็จะมีผนังห้องน้ำเท่านั้นนะครับ ที่ราคาบ่ เสมอตัวกับพื้นนะครับ จะคนละราคากับพื้นนะครับ กระเบื้องพื้นที่ดอกดินรับอยู่นะครับ ทีมงานก็บ่ใหญ่นะครับ บ่มีงานกรรมกรก็ให้กรรมกรพักไปก่อนนะครับ ได้ใส่เหื่อใส่แฮงกรรมกรนะครับ ผู้หนึ่ง หลังใหม่นะครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ ลูกค้าหรือว่าเจ้าของบ้านก็เข้ามาติดต่อสอบถามนะครับ ว่ามีเงิน 200,000 300,000 สิได้ประมาณใด ราคาช่างเท่าใด อยากได้บ้านแบบนี้นะครับ เฮาก็ให้คำแนะนำไปนะครับว่าบ้านกว้างขนาดนี้ ยาวขนาดนี้นะครับ กว้างคูณยาวจักตารางเมตร เฮาก็พอสิคำนวณคร่าวๆ ให้กับนะครับ เจ้าของบ้านได้ทราบนะครับ คือเฮ็ดบ้านนี่ต้องคำนึงถึงนะครับ บ่ให้มันบานปลายนะครับ พยายามให้อยู่ในงบนะครับ เจ้าของบ้านอยากเซฟอันใดก็ปรึกษานะครับ ทีมงานของดอกดินนะครับ หรือว่าพูดคุยกับดอกดินนะครับ ในเรื่องงบประมาณ บ่อยากให้บานปลาย อยากลดสเปคนะครับ เหล็กอยากลดสเปคนะครับ สันไทยจากเบอร์หนาๆ ให้เบอร์อยู่กลางๆ นะครับ ก็ได้คือกันนะครับ หลายๆ อย่าง ส่วนกระเบื้องนะครับ ก็แล้วแต่เจ้าของบ้านจะชอบสีใด จะชอบแผ่นน้อยแผ่นใหญ่นะครับ ถ้าพูดถึงช่างนี่ก็อยากได้ปูแผ่นใหญ่นะครับ มันก็แล้วไว ถ้าแผ่นน้อยนะครับ จะสิหลายแผ่นอาจจะช้าจักหน่อย แต่ก็รับคือเก่านะครับ เพราะว่าเฮารับทำงานพี่น้องเฮาในชุมชนนะครับ ก็ถือว่าเป็นงานเสริมหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ บ่ได้ไปนะครับ กรุงเทพฯ กรุงไทย เนื่องด้วยอายุนะครับ อายุเฮาเริ่มหลายขึ้น เฮาก็บ่สามารถสิไปทำงานหนักได้ นี่เฮาก็อยู่ใกล้บ้านนะครับ ค่ำมาเฮาก็เข้าบ้านนะครับ อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนนะครับ บางครั้งก็ลงมาดูแลต้นไม้นะครับ ก่อนสิไปเฮ็ดงานก็เบิ่งต้นไม้นะครับ เบิ่งฮั้วเบิ่งสวน พอได้อยู่ได้กินนะครับ หมากไม้ที่เฮาปลูกไว้ครับ บ่ว่าสิเป็นมะนาว อินทผลัมนะครับ เฮาอยากกินอันใดเฮาก็ปลูกอันนั้นนะครับ ดูแลก่อนสิไปทำงานนะครับ 8 โมงก็เริ่มทำงานนะครับ ก็ทำจั่งซี้ล่ะครับ ช่วงขั้นตอนขัดนี่ก็ขัดนะครับ หัวหมองออกหลอกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เฮ็ดจั่งใดได้นะ นะครับ เฮาบ่แม่นคนมีทุนทรัพย์หลายนะครับ เฮ็ดพอได้ใช้จ่ายนะครับ หรือว่าพอได้แบ่งปันลูกเต้า ยามลูกเต้าขัดสน ก็บ่ได้ให้หลายนะครับ ก็ถือว่าเฮามีงานเสริมพอได้กินได้ใช้ ได้ซื้อของจำเป็นสำหรับนะครับ งานช่างนะครับ บางอย่าง อุปกรณ์การช่างก็ชำรุดนะครับ เฮาก็ต้องเอาเงินส่วนหนึ่งนะครับ ซ่อมแซมนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือในการทำงาน เมื่อเฮาเลิกทำงานตรงนี้ เฮาก็จะได้ใช้เครื่องมือนะครับ ทำงานเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะครับ DIY นะครับ โต๊ะ ตู้ เตียง พอได้นั่ง พอได้จำหน่ายจ่ายแจกนะครับ ให้พี่น้องในชุมชนนะครับ เมื่อเฮาทำงานหนักบ่ไหวแล้วนะครับ ถึงมื้อนั้นเฮาก็อวยนะครับ มาทางงานโต๊ะเก้าอี้นะครับ หรือว่างานแกะป้ายไปจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ เฮ็ดพอได้กินได้ใช้ บ่ฮั่งบ่มีดอกนะครับ เกษตรกรนะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมอีกทางหนึ่งนะครับ ก็มีหลายๆ อย่างให้เฮาเลือกนะครับ ในเมื่อเฮาไปฝึกปรือนะครับ ในการเป็นช่างมาแล้ว มีโอกาสนะครับ พี่น้องมาไหว้วานนะครับ จ้างให้ไปเฮ็ด เฮาก็ไปแหละครับ บ่ว่าสิบ้านไม้บ้านปูนนะครับ เป็นทรงโมเดิร์น ทรงปัญญา ก็รับเฮ็ดรับทำได้นะครับ ทุกขั้นตอนตั้งแต่นะครับ เริ่มขุดหลุมจนนะครับ เข้าอยู่ได้ ดอกดินก็รับเฮ็ดรับทำ แต่ก็คงสิสู้หนุ่มๆ บ่ไหวเลยนะครับ เอาอายุนะครับ หลายขึ้น <laughs> อายุหลายขึ้น เหื่อแฮงมันก็น้อยนะครับ ยามมื้อแลงก็ติงคิงบ่ได้พู้นล่ะครับ ตื่นเช้ามานี่บ่อยากลุกเนี่ยนะครับ เพราะว่าเฮาฉาบฝ้าขัดฝ้านี่ก็ปวดคอนะครับ ปวดคอพอสมควร แต่เฮาก็เฮ็ดนั่นนะครับ มันเป็นหน้าที่ มันเป็นงานของเฮานะครับ รับผิดชอบนะครับ หน้าที่ที่เฮารับจากเจ้าบ้านนะครับ เจ้าของบ้านที่เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดนะครับ เฮาก็รวมๆ นะครับ ตัวนั้นแน่ ตัวนี้แน่นะครับ หลังนี้ก็ถามว่าค่าแรงหลายปานใดดอกดินนะครับ หลังนี้นะครับ ก็ค่าแรงก็ แสนกว่าบาทนะครับ เดี๋ยวนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวดอกดินนะครับสิถ่ายรอบๆ ตัวบ้านให้เบิ่งนะครับ หรือว่าเพิ่นทำสีแล้วนะครับ ดอกดินก็จะถ่ายรอบๆ ตัวบ้านให้เบิ่งนะครับ ทรงโมเดิร์นนะครับ โมเดิร์น กับพื้นที่ใช้สอยก็กว้างพอสมควรนะครับ ทรงที่คนกำลังฮิตนะครับ ครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ บ๊ายบาย